สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมาจอบมาซ่อมนะครับเห็นโตจนได้เห็นโตขี่กระมวยนะครับปักหอยยังครับผมนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับตัวผมเนี่ยครับผมโมโหจักเสือด้วยครับนี่ครับกออยู่ต้นบักฮงต้นบักมะละกอผมนี่แหละนะครับผมไปพยายามที่มาจอบนะครับบักฮงหน่อยกำลังเป็นหน่วยหน่อยบักมะละกอกำลังเป็นหน่วยหน่อยนี่ครับปูนตัวหนึ่งครับผมปุ่นครับนี่นะครับเป็นบักหอยอีหยังครับผมคุ้งผมโลนอยู่ปะเศร้านะครับไม่ว่าเป็นบักมันอีหยังมากินว่าเป็นนก <coughs> ยิบนกจอกนกจาบมากินนะครับมันนี่ฝนตกครับฝนตกผมก็เลยมาเมืองนี่นะครับว่าเป็นตายานครับผมบ่นี่ครับเป็นตายานครับไต่ขึ้นจากพื้นนี่แหละครับนะครับไต่ขึ้นจากเงานะครับไต่ขึ้นจากเงานะครับซ้ำพ่อว่าแม่นอีหยังนะครับมากินบักฮุงมื่อนี้ครับเห็นบ่ครับปากนั่นนะครับนั่นเห็นบ่พี่น้องนะครับอ่านั่นนะครับเห็นบ่ครับสังเกตมั้งครับบักหอยชนิดนี้นะครับกัดกินพืชกัดกินผลไม้กัดกินเห็นไหมครับก็ขาวครับต้นไม้ที่เขาปลูกนี่แหละครับกัดกินครับเสียหายผมว่าผมก็ซ่อมมึงอยู่หรอกครับว่าเป็นหยังบักฮุงก็ยังบ่จับนะครับก็ยังบ่จับหน่วยจักเถือนะครับที่ว่าขาวๆนะครับยกปากนะครับมากินบักฮุงเอ้ยกระดอกกระเดียครับเดี๋ยวผมจะเอาไม้มาต่อยลงครับเอาไม้มาก่อลงนี่แหละครับตัวขี้กระมวยครับกำลังกำลังกินนะครับกำลังกินไอ้ดอกบักฮุงผมนะครับกำลังเป็นหน่วยบักหอยยังครับอ่าผู้ใดหัวก็บอกผมนะครับผมโมโหจักสื่อนะครับไอ้ไล่มีหลีนเงาๆนี่ครับผมละเอ้ยอย่าได้ใจเป็นจังซั่นครับผมผมต่อยลงมามึงนะครับนี่มันครับผมจะเอาไม้ต่อยลงครับผมนี่นี่นี่ครับนี่แนมแนมครับแนม เอ้ยเหนียวครับเหนียว เอาเออลงมาครับผม นี่ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับหน่วย นะครับ มึงในป่านะครับผม กินปลาคุ้งผมนี่ นี่นะครับ เห็นบ่นี่ ครับ กินบักคุ้งผม บักหอยอะไรครับ ตัวกินไก่ นี่นะครับ